สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาไปปราบบอสราดานนะครับ แล้วก็หลายหลาย ๆ ท่านนะครับ สงสัยว่าเอ๊ะบางทีเรามาทำไม gate gate ที่เข้าไปหาราดานเนี่ยนะครับ ไม่เปิดนะฮะก็จะมาแนะนำวิธีผ่านนะครับ วิธีทำให้สามารถเปิด gate ได้นะ โอเค เราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ก็คือเรามาปุ๊บเนี่ย gate ตรงนี้นะครับ gate ที่ warp เข้าไปในปราสาทเนี่ยมันจะไม่เปิดนะครับ ทีนี้ใครที่เริ่มต้น quest ของแลนนี่แล้วนะครับ หรือจบ quest ของเนฟิลีไปแล้วนะครับ ก็ให้ warp มาที่แม่น้ำซีโอฟราเลยครับ ทางเข้านะฮะ อยู่ที่ถ้าใครยังไม่เคยมาเนี่ยผมพาเดินนะ อยู่ที่ริมเกฟฝั่งขวานะครับ ฝั่งตะวันออกครับ เดินตรงมาตาม warp เมื่อสักครู่ที่ pin ให้นะครับ เดินตรงมาเลย เดินตรงมาปุ๊บนะครับ ก็จะถึงทางลงแม่น้ำซีโอฟรานะครับ อ่ะโดดลงไปเลยครับ เปิดจุดพรให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ใครที่รับ quest เลนนี่แล้วนะครับ เขาก็จะคุยกับไบรท์นะไบรท์ไบรท์ก็จะอยู่ที่แม่น้ำซีโอฟาเนี่ยนะฮะแล้วให้เราไปหาไบรท์ก่อนนะครับ ผมพาเดินนะ สำหรับมือใหม่ไว้เก็บของนิดนึงครับ ใส่ขี้งกนะฮะ <laughs> อืม ให้เราเดินไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นดอกแก้วระฆังวิญญาณนะ อันนี้สำคัญนะครับ เอาไว้ up summon นะ โอเค ให้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ถึงชั้น main แล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับ ผมไม่เคยมานะ ไม่มีอะไรนะครับ มีของให้เก็บเล็กน้อยนะโอเค เราไปหาไบค์กันเลยครับ ทีนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำ quest ของแลนนี่ลงมาได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่เจอกับไบรท์นะแนะนำให้รับ quest แลนนี่ก่อนแล้วให้ลงมาตรงจุดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเป็น main อีกอีกพื้นที่ที่สำคัญเลยที่เราจะต้องมาตลอดนะครับ อ่าไว้จุดไฟอะไรเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาขยายความอีกทีนึงว่าทำไมต้องจุดไฟนะครับ ด้านหน้าจะเจอเห็นไบรท์อยู่ไหมฮะ เห็นไบรท์อยู่ เอาละทีนี้เข้าไปคุยกับไบรท์ได้เลยครับ อ่า ลองเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามีใครตามเข้ามาหรือเปล่านะครับไบรท์ก็จะบอกว่าเอ้ยยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยนะครับเออก็ยังรออยู่เหมือนกันโอ้อืม มี มีแขกไม่ได้รับเชิญอีกแล้วนะครับ ทุกคลิปจริงๆครับ ตามทุกคลิปจริงๆ นี่พยายามเช็คดูก่อนแล้วนะว่ามันมีจริงไหมอะไรเนี่ยครับ ก็ยังตามมาไม่เลิกนะฮะ โอเค ก็คุยกับไบร์ทครับ ไบร์ทจะแนะนำให้เราอะนะครับ ไปหาเซลวิสนะครับ เพราะว่าเกิดความสงสัยในในตัวของเซลวิสนะครับ อ่า เดี๋ยวให้จะให้เราลองไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับโอเค ทีนี้เราจบ dialogue คุยให้จบ dialogue ของไบรท์นะครับ แล้วก็ไปหาเซเลวิสเลยครับอ่าว่าไปที่หอคอยเลนี่ครับ วิ่งไปเลยวิ่ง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 ผมจะ speed ให้นะครับ เพราะอันนี้ถ้าถ้าในส่วนของ phase แรกเนี่ยมันจะยาวนิดนึงนะครับ อืม อ่า warp มาที่หอคอยของเซเลวิสแล้ววิ่งมาครับผมอ่า เข้าไปคุยกับเซเลวิสนะครับ
Chit-chat. The only thing I will hear from you is a report of
เขาก็จะตามงานนะครับที่ให้เราให้ไปจัดการกับให้ยาเนฟิลีกินนะครับ แล้วเราก็ไปคุยถึงเมืองหลวงโอคอนนะครับ ไม่ใช่เมืองหลวงดิ นครโอคอนโนคอนนะครับ อืม เขาก็จะอธิบายให้เราไปหา ข้อมูล ที่เซเลนนะครับอ่าก็จะมอบจดหมาย
I'll write you a letter of introduction.
จดหมายแนะนำตัวนะครับกับเซเลนมานะครับ เซเลนอยู่ที่ไหน เซเลนอยู่ที่ริมเกฟนะครับ ที่เขาคอยสอนเวทเราที่อยู่ใต้ดินเนี่ยนะครับ ใต้ดินที่มีบอส อ่าไอหัวหัวเหล็กครับเฝ้าอยู่นะครับอ่าทีนี้เราว้าไปหาเซเลนเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้คุยกับเซเลนนะครับ ก็เบื้องต้นให้เราขอเขาเรียนเวทก่อนนะครับ
Tarnished, are we?
อ่า
I am Selen. Why are you here?
บอกไม่เคยเห็นหน้าเลย ผู้มัวหมองใช่ไหมอ่างอยากเรียนรู้คาถานะครับ
Ah.
ให้ ตอบข้อนี้ก่อนนะ
I dare say your proclivities are far too well. Perhaps if one must choose, I was exiled as a reviled. Do you still?
อืมอ่า
Very well, but I refuse to anticipate.
เรียบร้อย ครับ อ่าก็เรียนรู้คาถาไปสักเล็กน้อยครับตามพิธีนะฮะ ครับใครอยากกดรายเรียนรายเรียนเลยนะครับอ่าให้ดูจดหมายแนะนำตัวครับผม
Ever wanted to hear, but fine.
อ่าเขาก็จะบอกว่าข้อมูลของราดานนะครับ
The stars alter the fate of the Cariandel family.
ว่ารา ดานเนี่ยเป็นคน ควบคุมดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ
But long ago,
ครับ
General Radahn challenged the swirling constellations,
อ่าประมาณนี้ แล้วก็จะมีพิมี
and in a now he is the force that repulses the stars.
พิธีพิธีต่อสู้กับราดานนะครับ
If
ให้เราเข้าไปร่วมนะฮะเขาจะพูดประมาณนี้อ่ะทีนี้ให้เรากลับไปที่ อ่าหน้าปราสาทนะครับ หน้าปราสาทของราดานที่แคลิตนะครับอ่าทีนี้วาร์ปก็จะเปิดแล้วนะฮะให้เราเข้าไปได้เลยอ่า ดูเหมือนไม่ยากนะครับ แต่ว่าวนเวียนไปวนเวียนมาพอสมควรเลยนะฮะอ่าทีนี้เราให้เราเข้าไปด้านในเลยครับผม อ่าเข้าไปได้เลยโอเคเข้ามาด้านในนะครับปราสาทราชสีแดงนะครับให้เดินตรงเข้ามาเลยครับ อ่าเราจะมาเริ่มต้นตรงนี้นะอืมเดินเดินเข้าไปข้างในครับ ทางขวาจะมีจุด จุดพรอยู่นะครับ ให้วิ่งไป save จุดพรก่อน ทีนี้ทีนี้จะมี dialogue ของตัวละคร เอ็น พี ซี เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ให้ให้ ให้คุณผู้ชมเข้าไปคุยนะครับ ถ้าใครที่ทำ quest ของ Alex แล้วนะครับ แล้วก็ quest ของไบร์ทแล้วนะครับไบร์ทที่เราไปคุยเมื่อสักครู่นี้นะ
I must admit,
อ่าเราก็จะสามารถคุยกับเขา ได้นะครับ
I was a little worried, but
เก็บ เก็บข้อมูล
it looks like he's close to by now.
เพิ่มนะครับ
But Starscourge Radahn holds Ranni's once he's out of the way, it'll spring back into motion.
เขาก็บอกว่าเขาต้องเจอเราที่นี่แน่เลยอะไรเนี่ยฮะหลังจากที่คาดกับเราไปนะครับ
So now, the way ahead is placing a
เมื่อคาดเมื่อแป๊บเดียวนะครับ ทีนี้อาจจะคุยกับอเล็กซ์นะครับ อะไรก็บอกเขาจะต้องเข้าร่วมที่นี่อย่างแน่นอนนะฮะ
By the by, do you know El?
เขาต้องพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นพวกคลั่งคลั่งการต่อสู้นะฮะ ก็พยายามคุยให้จบ dialogue ครับ เสร็จปุ๊บให้ไปคุยกับเจอเลนนะครับ เจอเลนจะเป็น เหมือนจอมเวทก็ไม่เชิงนะครับ ตัวประหลาดอยู่ด้านบนนะครับอ่า เนี่ยอยู่ด้านบนนะฮะเดิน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 ไปนะฮะ อ่าอยู่ตรงนี้ อืม อ่าไปคุยกับเจอเลนให้เรียบร้อยครับ
Are you good and prepared?
เสร็จ ปุ๊บเขาก็จะถามว่าพร้อมไหมนะครับ ให้ตอบว่าพร้อมนะครับ พร้อมปุ๊บจะมี cutscene ขึ้นมานะ แต่ผมไม่ spoil นะ ผมข้ามไปเลยนะครับ เจเลนเขาก็จะ แสดงท่าทางนะครับ เราก็จะได้ท่า ท่าท่ามาเพิ่มนะครับ ผมอ่านไม่ทันขออภัยนะครับคุณผู้ชมอ่า
Upon the shore and
ดาบ Flamberge ที่เขาใช้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวยังไงจะจับมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ในโอกาสถัดไปนะ โอเค ให้เราเดินตรงเข้ามาด้านในครับผม แวะเก็บของ loot ของนิดนึงนะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายจะมี ลิฟต์ให้ลงไปนะครับ ให้คุณผู้ชมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เราจะเจอกับลาดาละ ในตรงนี้จะเรียก summon ไม่ได้นะ ให้คุณผู้ชมเตรียมตัวดีๆ เตรียมยาไปให้พร้อมนะครับ อ่า เราเข้าไปด้านในแล้วครับ ทีนี้ที่ผมพูดว่าเรียก summon ไม่ได้คือ summon ของเราอะนะครับ แต่ว่าเราสามารถเดินไป summon เพื่อนๆที่อยู่ด้านนอกได้นะครับ ที่ที่เราไปคุยด้านนอกนะ อ่า เนี่ยเราสามารถเรียกเพื่อนเรียกกดกด Y รัวๆเลยนะครับ กด Y เลย กดคุยรัวๆเลยนะครับ ถ้าถ้าเป็นจอยก็กด Y นะขออภัย อ่า อ่าหลบหลบหลบลูกธนูไปด้วยนะครับ ลูกธนูก็ไม่ได้หลบยากเท่าไหร่ครับกะจังหวะให้ดี อ่า เรียกอเล็กเข้ามาครับ เรียกทุกคนเข้ามาเลย ท่านี้ต้องขี่ม้าหนีนะครับ วิ่งเข้าไปตรงๆไม่ได้นะครับ อ่า ขี่ม้าไปก็เรียก summon เพื่อนได้นะครับ รีบหนีเลย มาอีกแล้วครับธนูธนูมาอีกแล้วนะฮะอ่านี่ตรงนี้มีให้ summon เพื่อนอีกนะครับวิ่งไปเรื่อยๆครับมันมีที่ summon เพื่อนหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเหมือนหลายคนเนี่ยลุมกระทืบราดานตัวเดียวนะครับแต่พี่เขาก็โหดใช่ย่อยนะครับยังไงดูแลตัวเองดีๆนะฮะหาจังหวะเข้าไปครับ หาจังหวะเข้าไปหาจังหวะที่เขาหันหลังนะครับ อ่าตอนนี้ขอบัฟก่อนนะครับ หาจังหวะที่เขาหันหลังครับ อันนะครับสับเลยครับหนึ่งดอกครับโดนไปแล้วฮะ อ่า เอามันดูดเราเข้ามานะครับเป็นโอกาสของเราแล้วครับสับสิครับ ขออีกทีได้ไหม อือหือไม่โดนครับ โอ้ย อือหือ ตีแรงมากนะครับ อืมเอาละครับท่านี้แหละฮะท่านี้คือไฮไลท์นะครับ มันจะเป็นเขาจะเป็นดาวตกลงมานะครับให้เราวิ่งวิ่งให้สุดชีวิตเลยนะครับไม่รู้ลงตรงไหนละวิ่งวิ่งวิ่งหลบให้ได้ครับอ่าลงมาแล้วฮะได้ได้ยินเสียงลงมาแล้วอ่าล็อกเป้าเลยครับวิ่งเข้าไปสับครับ อ่าเขากำลังสู้กับเพื่อนเรานะครับ ในเคสที่ เพื่อนเพื่อนเสียชีวิตนะครับหรือเพื่อนที่เรา summon มาตายเราสามารถเข้าไปเรียกใหม่ได้นะอืมที่จุดอัญเชิญของเพื่อนแต่ละคนนะครับโอเคชนะเรียบร้อยครับผมอ่าก็จะได้มหารูนของราดานมานะครับ ได้ความทรงจำมานะครับอ่าทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เป็นเพื่อนเรานะอย่างไบร์ท
Ah, good.
ไบร์ทกับอเล็กซานเด
What a sick way to fight.
อร์นะครับให้เรียบร้อย เพื่อเก็บเนื้อเรื่องของ
Warrior of the path and
แต่ละคนให้เรียบร้อยนะ
falling sick on fire.
ครับ
To defend the path has now been knocked.
อ่าในที่นี้คุยกับไบร์ท ก่อนนะครับอย่าลืมเปิดจุดพรด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาไม่ได้นะ
Let's meet where the we'll take up our sword. Meet where you're going to. My only purpose occurred to is right.
เปิดจุดพรให้เรียบร้อยครับ อ่าเจอแล้วอเล็กซานเดอร์นะครับ อย่างที่บอกนะครับก็คุยให้จบ dialogue ของอเล็กซานเดอร์นะครับ
I.
เพื่อเก็บเนื้อเรื่องของตัวละครนะครับอ่า
One hit.
ยังไงคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
My inside
sub ให้นะครับส่วน quest อื่นๆเดี๋ยวจะตามทยอยตามมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้
There's a
สวัสดีครับ
can just squeeze this bunch down inside me.